การเลือกตั้งภาคใต้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูสนามหลักสนามที่แบบน่าสนใจน่าสนใจสักสองสามสนามแล้วกัน
ครับเจาะมาที่พังงาก่อนนะครับพังงาเนี่ยถึงขั้นคุณชวนหลีกภัยนะครับได้มีจดหมายนะครับถึงพี่น้องชาวพังงาเขตสองโปรดสนับสนุนเลือกนายราเมศรัตนชเวงเป็นผู้แทนราษฎรขอบพระคุณนะฮะแล้วก็ลงชื่อมานายชวนหลีกภัยนะครับจากความเคลื่อนไหวครั้งนี้ครับถือว่าเป็นครั้งแรกของนายชวนหลีกภัยนะครับในการรณรงค์หาเสียงหลังเลือกตั้งหลังจากที่หมดวาระจากตำแหน่งประธานรัฐสภานะครับแล้วก็มีจดหมายนี้ออกมาในการสื่อสารเพื่อช่วยให้คุณราเมศรัตนชเวงเนี่ยนะครับได้ คะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนในเขตที่สองนะครับ แหล่งข่าวจากในเขตเลือกตั้งเนี่ยก็บอกนะครับว่าการที่นายราเมศเองเนี่ยนะครับได้ไปช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของที่ดินทำกินได้เกิดเป็นกระแสนะครับชาวบ้านก็พูดถึงกันปากต่อปากโดยเฉพาะเขตสองนี่แหละว่าต้องการให้นายราเมศเนี่ยได้เป็นสสเพื่อเป็นปากเป็นเสียงช่วยเหลือชาวบ้านในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ครับ
อืมที่สำคัญเองเนี่ยนะฮะนายราเมศรัตนชเวงนี่ก็ถือว่าเป็นศิษย์ก้นรักก้นกุฏิอีกคนหนึ่งด้วยนะครับที่ทำงานกับนายชวนหลีกภัยมาอย่างยาวนาน
ก็ดีไงบอกว่าเขตสองเนี่ยบ้านของคุณจุลินทร์ไง นะบ้านของคุณจุลินทร์ถ้าคุณจุลินทร์เนี่ยปล่อยให้ทางด้านคุณราเมศเนี่ยนะฮะแพ้เนี่ยนะฮะก็อย่างที่บอกนะคือเท่ากับถูกเหยียบนะถูกเหยียบจมูกในบ้านอ่ะ
อืม อืม แล้วคุณราเมศก็บอกว่าเออคนนักข่าวก็ถามแหละว่าเอ๊ะกังวลไหมมันเป็นพื้นที่ของคุณจุรินทร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
คุณราเมศก็บอกว่าคือเชื่อว่าสิ่งที่หัวหน้าพรรคคุณจุรินทร์ทำมาเนี่ยเป็นประโยชน์กับคนในพื้นที่ไม่ได้กังวลนะครับไม่ได้กังวลเพราะว่าสิ่งต่างๆที่คุณจุรินทร์ทำมานั้นชาวพังงาเองก็ได้ประโยชน์หลายโครงการ
ครับ